สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาได้มีประสบการณ์ใกล้ตาย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Near Death Experience โดยตัวย่อก็คือ NDE นะครับสำหรับคลิปนี้มาจากช่อง The Other Side NDE ซึ่งเป็นช่องจากต่างประเทศที่โฟกัสเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตาย ชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ Man Die and is shown the future. What he saw will shock you NDE หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ผู้ชายคนหนึ่งได้ตายลง และถูกแสดงให้เห็นถึงอนาคต สิ่งที่เขาเห็นจะทำให้คุณช็อกสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ NDE คนนี้เขาชื่อว่าบิล โทโดเลล่าโดยเขาเป็นนักเขียนที่เขียนหนังสือมา2เล่มนะครับ เล่มแรกชื่อว่า Choices Messages of Love to Change the Outcome เขียนไว้ในปี 2012 กับอีกเล่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขากำลังจะเล่าอยู่โดยตรง เล่มนั้นชื่อว่า The Nine Level of Enlightenment: The Wisdom of the Light เพิ่งเขียนมาในปี 2022 นี่เองนะครับ เอาละครับ เราไปลองฟังเนื้อหากันได้เลย สวัสดีครับ ผมชื่อบิล โทโดเลล่า ตัวผมได้มีประสบการณ์ใกล้ตาย หรือ NDE ในปี 1994 ระหว่างที่ผมไปออกงานแสดงสินค้าที่ทูซอน อาริโซนา ซึ่งเป็นหนึ่งในงานที่ยาวนานมากที่สุดของเรา คือ 14 วัน และผมก็ทำงานนี้มาหลายปีแล้ว ในช่วง 2 วันแรก มีคนจำนวนมากในงานเริ่มมีอาการป่วย และในวันที่ 3 ผมกำลังทำงานอยู่ในบูธ สุภาพสตรีที่อยู่บูธตรงข้ามก็ล้มลง และมีคนมารับตัวเธอขึ้นรถพยาบาลไป ผมเองนั้นยังสบายดี แต่พอวันที่ 4 มันก็จู่โจมผมอย่างรุนแรง ผมป่วยหนักจากไวรัสตัวนี้ มันเป็นเหมือนไวรัสนักฆ่าที่เข้าโจมตี ภายหลังที่ผมได้คุยกับคนในโรงพยาบาล เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันใหญ่มากๆ เป็นเหมือนหวัดที่เกิดจากไวรัสที่ร้ายแรงมากๆ ในวันที่ 4 ตอนที่มันจู่โจม มันทำให้ลำคอทั้งหมดของผมปิดลง ผมแทบหายใจไม่ออก ไข้ขึ้นสูงมาก อ่อนแอมากๆ จนต้องทิ้งหลายคนที่ทำงานเพื่อกลับไปยังห้องโรงแรม ระหว่างที่อยู่ในห้อง เวลาผ่านไป ผมตัดสินใจลุกขึ้นและลงไปข้างล่าง เพื่อจะขอเรียกรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาล เพราะผมไม่แข็งแรงพอที่จะขับรถไปเอง ที่โรงพยาบาลนั้นมีคนอยู่เยอะมาก มันเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่โต พวกเขามาตรวจเราเล็กน้อย และบอกว่าถ้าพวกเราไม่ว่าอะไร เขาอยากให้เราไปรักษาที่คลินิกอื่นๆบ้าง เพราะมีสถานพยาบาลจำนวนมากได้ถูกจัดตั้งขึ้น เนื่องจากมีจำนวนผู้ป่วยที่เยอะมากๆ และสถานพยาบาลที่ผมไปถึง อย่างแรกที่พวกเขาทำก็คือ สวมหน้ากากออกซิเจน เพราะระดับออกซิเจนของผมต่ำมากๆ ผมจำได้ว่าพวกเขาพูดเรื่องการให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำ พวกเขาให้ยาพ่นกับผมด้วย และต้องใช้เวลาสักพัก เพื่อทำให้ระดับออกซิเจนของผมเพิ่มสูงขึ้น จนเป็นปกติ พวกเขาบอกว่าถ้ายังรู้สึกแบบนี้ต่อไป ผมจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้เช้า ผมจะต้องพาตัวเองไปโรงพยาบาลให้ได้ด้วยวิธีการใดก็ตามที่สามารถทำได้ แล้วผมก็กลับไปยังห้องโรงแรม ในคืนนั้นเอง ทุกอย่างได้เปลี่ยนกลายเป็นแสงสว่างและความรัก มันสุดยอดมากๆ มันเหมือนผมตายลง และประสบการณ์ของผมนั้นชัดเจน ลึกซึ้ง ผมจดจำวิธีการที่ตัวเองได้ออกจากร่างกายว่าเป็นอย่างไรด้วย ผมเห็นตัวเองออกจากร่างกายผ่านสายตาของตัวเอง เป็นเหมือนหมอกที่งดงามส่องสว่าง เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ตอนที่ผมอยู่ในหมอกนั้น ซึ่งล่องลอยอยู่เหนือร่างกายของตัวเอง ผมมองกลับไปยังร่างนั้น ผมจดจำตัวเองได้ ตั้งแต่ตอนที่ออกมาจากร่างแล้ว ผมรู้ว่าเป็นตัวของผม แต่ร่างกายเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยความเจ็บปวด ผมยังจำสิ่งที่เคยถูกสอนไว้ว่า วิญญาณจะรอคอยอยู่รอบๆร่างกาย เพื่อให้แน่ใจว่าร่างนั้นไม่เหลือพลังชีวิตอยู่อีกแล้ว มันคือการตายอย่างสมบูรณ์ ผมจำได้ว่าลอยอยู่สักพัก และถึงจุดหนึ่ง ผมเกิดความรู้สึกถึงความรักที่งดงาม มันวิเศษมากๆ และครอบคลุมตัวของผมทั้งหมด ในเวลานั้น ผมจำร่างที่อยู่บนเตียงไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมมองร่างนั้นอยู่ แต่แสงสว่างได้มากระทบผม และมันเปลี่ยนผมไปอย่างอัตโนมัติ มันคือประตูแห่งแสงสว่างที่งดงามที่เปิดออกมา และดึงดูดผมเข้าไปสู่อุโมงค์แห่งแสงที่ไม่น่าเชื่อนั้น เป็นแสงที่งดงาม ทุกๆอย่างแผ่ขยายออก เหมือนมีความงดงามที่เพิ่มขึ้นเป็นพันๆเท่า ตัวผมที่อยู่ในอุโมงค์เริ่มเคลื่อนที่ ความรักที่ผมพูดถึงเมื่อครู่ มันขยายใหญ่ขึ้น มันน่าทึ่งมากๆ รู้สึกเหมือนตัวเองได้กลายเป็นความรักในแสงนั้น และผมก็เคลื่อนที่ไป สีสันต่างๆผ่านผมไป ผ่านทะลุเหมือนกับว่า ผมกำลังผ่านไปสู่จักรวาล มันช่างงดงามเหลือเกินที่เห็นกลุ่มดาวต่างๆเคลื่อนที่ผ่านไป ต่อมา ผมก็จำการมาถึงของตัวเองได้ และส่วนนี้มันไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าผมเดินทางมาสักพักแล้ว และก็จดจำการมาถึงได้อย่างชัดเจน ผมพูดกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ผมกลับมาบ้านแล้วในที่สุด ผมถึงบ้านแล้ว ผมพูดซ้ำอีกครั้ง แล้วก็ได้ยินเสียงที่งดงามนุ่มนวลพูดว่า ใช่ บิล คุณมาถึงบ้านแล้ว ในแสงสว่างของพระเจ้า แล้วผมก็ได้พูดคุยกับคนอื่นที่อยู่ที่นั่นจริงๆ ผมหมายความว่ามีคนในครอบครัวอยู่ที่นั่นด้วย แต่ว่าคนที่ผมกำลังคุยด้วย เธอบอกว่า เธอชื่อแอนโทเนีย เธอบอกว่าฉันอยู่กับคุณระหว่างการเดินทางกลับมาบ้านนี้ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธออยู่ในอุโมงค์กับผมด้วย เราเคลื่อนที่กันด้วยความเร็วแสง ถึงตอนนี้มันก็ยังสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ มีการต้อนรับผมด้วยความรู้สึกที่เหมือนครอบครัว และเพื่อนๆ เราพูดคุยกันผ่านทางกระแสจิตทั้งหมด เราสามารถได้ยินเสียงกันและกันในหัว และแอนโทเนียก็อธิบายให้ผมฟังว่า ฉันเป็นคนที่พาคุณเข้ามา ฉันพาคุณกลับมาบ้าน ฉันเป็นหนึ่งในเทวทูตผู้พิทักษ์ของคุณ จากนั้นเธอก็แนะนำผู้พิทักษ์คนที่สองของผม เขาพูดว่า สวัสดีบิลลี่ คราวนี้เป็นเสียงพี่ชายของผมซึ่งตายไปตั้งแต่ผมยังเด็ก ตอนที่ผมอายุเกือบ 16 ปี เขาเป็นคนที่คอยดูแลผมมา แต่ตอนนั้นเขาบอกว่าถึงเวลาที่ต้องทบทวนชีวิตกันแล้ว เขาพาผมไปยังสถานที่ที่มีแสงไฟสวยงาม และมันก็เริ่มต้นในแบบที่ไม่น่าเชื่อ ผมกลับคืนสู่ร่างกาย ปีเตอร์ พี่ชายของผมอยู่ข้างๆ และเขาแสดงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมให้ดู มันชัดเจนมาก ตัวผมอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบที่สุด ผมจดจำตัวเองได้ว่าเป็นใครได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะผมเป็นส่วนหนึ่งของความรัก แสงสว่าง ความสุข ความเบิกบาน แล้วก็เป็นเหมือนกับคลื่นหน้าจอที่วูบวาบ เขาได้พาผมไปดูเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุการณ์ที่ดี พฤติกรรมที่ดีในชีวิตของผม การดูแลเพื่อนๆที่เติบโตกันมา เรื่องดีๆทั้งหลาย พวกเขาแสดงให้เห็นแต่สิ่งดีๆ จากนั้นก็เป็นความผิดพลาดทั้งหลายที่ผมได้เคยทำมา มันเป็นสิ่งแย่ๆที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนล้วนเคยทำมาในบางครั้งบางคราว คุณแค่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผิดนั้นคืออะไร มันมีความรู้สึกที่คุณสัมผัสถึงความเจ็บปวดที่คุณก่อให้เกิดแก่ผู้อื่น เหมือนผมที่ไม่มีทางลืมความรู้สึกที่มีในตอนที่ผมเลิกกับภรรยาคนแรกได้ ความรู้สึกนั้นกลายเป็นความรู้สึกที่เข้มข้นท่วมท้นสำหรับผมในตอนนี้และในฟากนี้ ผมได้กลายเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดของเธอ ผมเป็นส่วนหนึ่งของความเจ็บปวดทางกายภาพด้วย และที่มากกว่าการเจ็บปวดทางกายภาพก็คือ ความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่ลูกชายของผมมี ทั้งๆที่เขายังเป็นเพียงแค่เด็กตัวเล็กๆเท่านั้น ตอนนั้นผมยังอายุน้อยและแค่โง่ มันคือการเติบโตที่เราทุกคนจำเป็นต้องเติบโตขึ้น ประเด็นที่เป็นกุญแจที่ผมอยากอธิบายก็คือ ในการทบทวนชีวิต ในตอนที่คุณได้ประสบกับเรื่องที่ผิด หรือเรื่องแย่ๆที่คุณอาจเคยทำมาในชีวิต และคุณได้กลายเป็นความเจ็บปวดทางกายภาพ ผมจำได้ว่า พวกเขาแสดงบางอย่างให้ผมดู ที่ผมได้กลายเป็นความเจ็บปวดทางกายนี้อีกครั้ง ในแง่ทางอารมณ์มันย่ำแย่มากๆ จนผมต้องร้องตะโกนว่า ผมรับต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว ได้โปรด ผมขอโทษ ได้โปรด แล้วผมก็ได้ยินเสียงพูดว่า ความดีนั้นมีมากกว่าความเลว จากนั้นสิ่งเทาๆทั้งหมดก็หายไป และกลับมาสู่รูปกายทางวิญญาณอีกครั้ง ในตอนนี้ผมมองตัวเองเป็นสีเขียวสด ซึ่งได้กลายเป็นลำแสงที่สวยงามมากๆ ระหว่างที่ปีเตอร์กับผมได้พูดคุยกัน ในตอนนั้นเอง ผมก็ได้รับคำแนะนำให้รู้จักกับเทวทูตผู้พิทักษ์ตนที่3ของผม ผมพบเทวทูตทั้งหมด3ตนระหว่างการเดินทางไปยังสวงสวรรค์และพวกเขาก็พาผมไปยังอีกระดับ ปีเตอร์และเทวทูตตนที่3ชื่อว่าโอเรนพวกเขาอธิบายให้ฟังว่านี่คือห้องโถงแห่งเหตุการณ์ผมไม่เข้าใจหรอกว่าพวกเขาหมายถึงอะไรแต่สิ่งที่ผมเห็นมันคือห้องประชุมขนาดใหญ่ที่งดงามมากๆในตอนนี้พวกเขาก็ส่งผมไปยังฉากชีวิตฉากหนึ่งจากนั้นก็เป็นฉากต่อไปและต่อไปเรื่อยๆผมคิดว่าฉากนั้นเริ่มก่อนที่ผมจะเกิดซะอีกผมได้มองเห็นสิ่งต่างๆที่ผมไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งมาก่อนพวกเขาไม่ได้แสดงสิ่งดีๆหรือสิ่งเลวๆที่ผมเคยทำแต่พวกเขาแสดงให้เห็นถึงอดีตปัจจุบันและอนาคต มันน่าเหลือเชื่อมากพวกเขาพาผมไปในร่างกายภาพเพราะเรากลับมามีร่างกายอีกครั้งและผมไม่มีวันลืมบางสิ่งที่ได้เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางนั้นเลยพวกเขาแสดงสงครามให้ผมได้เห็นเป็นสงครามที่ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำพวกเขาแสดงให้เห็นเหตุการณ์นี้ที่นำไปสู่การเกิด 9/11 พวกเขาแสดงเหตุการณ์ 9/11 ให้ผมดูตัวผมเองนั้นมาจากนิวยอร์กและเมื่อเราหยุดที่ฉากนั้นผมจำได้ว่าได้พูดขึ้นผมมีเพื่อนอยู่ในตึกนั้นนะผมเกือบวิ่งเข้าไปในตึกแล้วแต่พวกเขาจับผมเอาไว้และบอกว่าบิลคุณทำอะไรไม่ได้หรอกคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นนี่คืออนาคตของคุณมันสะเทือนใจผมมากในตอนนั้นเพราะผมมีเพื่อนๆที่อยู่ในตึกแรกที่พังลงมาและเราก็ไปยังฉากอื่นและฉากต่อๆไป มีหลายฉากมากๆแต่ฉากแรกที่เราไปต่อเป็นฉากที่มีแม่ยายของผมนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเป็นเช้าวันที่เกิดเหตุการณ์ 9/11 ภรรยาและผมเรามีกำหนดการที่จะเข้าไปยังนิวยอร์กซิตี้เราจะเดินทางไปซื้อเครื่องเพชรจากตัวแทนจำหน่ายเครื่องประดับผมจำได้ว่าแม่ยายโทรหาซึ่งเช้าวันนั้นผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนักด้วยเหตุผลบางอย่างเธอโทรมาเพื่อบอกว่าตึกกำลังถูกไฟไหม้แล้วมันก็ถล่มลงมาผู้คนวิ่งหนีกันทุกทิศทางตัวผมก็วิ่งด้วยผมบอกแค่คำว่าเพื่อนผมเพื่อนผม พวกเขาบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้หรอกบิลอีกครั้ง นั่นมันบ้ามากๆเพราะผมเองก็อยู่กับแม่ยายผมอยู่ข้างๆเธอด้วยผมเริ่มร้องตะโกนใส่พวกเขาแล้วจึงตระหนักว่าพวกเราทั้ง3คนไปนั่งอยู่ในนั้นผมตะโกนว่าเครื่องบินอีกลำกำลังมานะแต่แน่นอนพวกเขาไม่มีใครได้ยินสำหรับผมแล้วมันยากต่อการทำความเข้าใจมากผมไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหรือว่าแท้จริงแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นกันแน่แล้วพวกเขาก็แสดงให้ผมเห็นอนาคตที่ไกลออกไปอีกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องผมเชื่อว่ามันเป็นที่กรุงแบกแดดจากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นผมพยายามหลบระเบิดตามสัญชาตญาณแต่พวกเขาบอกว่าไม่เป็นอันตรายสำหรับเราหรอกบิลนี่มันคืออนาคต เหตุการณ์ที่แบกแดดสลับสับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเหมือนคลิปในคอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนเร็วมากๆจนนำไปสู่อนาคตที่ไกลออกไปอีกด้วย รู้ไหมครับในตอนที่คุณอยู่ในสภาวะที่พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณเห็นที่เรามีครอบครัวเราเคยมีเพื่อนดีๆที่ไม่ได้พูดคุยกันแล้วสิ่งเหล่านี้ต้องหยุดเสียทีเราต้องนั่งลงและพูดคุยกันแบ่งปันความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายและเราต้องฟังซึ่งกันและกันมันสำคัญที่เราต้องทำสิ่งเหล่านี้เพราะความเกลียดชังที่มีอยู่บนเครื่องบินลำนั้นมันมากเกินไปไม่ดีเลยมันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการสำหรับโลกไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการสำหรับจิตวิญญาณของเรา วิญญาณของเราควรเป็นความรักและความสุขพวกเราถูกส่งมาที่นี่เพื่อรู้สึกถึงความรักนั่นเป็นเหตุผลที่เราถูกส่งมาที่นี่มีเพียงความรู้สึกเดียวของเรานั่นคือความรักที่สมบูรณ์แบบและเราก็เป็นส่วนหนึ่งของความรักและความงดงามที่นี่เราสามารถรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดความเศร้าความโกรธความสุข เราจะได้รับรู้ทุกอย่างในฟากนี้และนี่จะช่วยให้จิตวิญญาณของเราเติบโตขึ้น การเติบโตของเราเป็นกระบวนการเพื่อการศึกษาตั้งแต่ที่เราเกิดถึงวันที่เราจากไปมันสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดมีประสบการณ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในห้องโถงแห่งเหตุการณ์นั้นพวกเขาแสดงให้ผมเห็นผลลัพธ์สองอย่างพวกเขาแสดงให้เห็นโลกที่เต็มไปด้วยการทำลายล้างบ้านเรือนที่ถูกเผาทำลายโลกเปลี่ยนไปเหมือนเหตุการณ์จากฉากในหนังเรื่องแมดแม็กหรืออะไรทำนองนั้นมันแย่มากๆจากนั้นพวกเขาก็แสดงให้เห็นอีกโลกที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเป็นเหมือนโลกสองใบที่แตกต่างกันในเวลาเดียวกันมันแสดงให้เห็นว่านี่เป็นสิ่งที่จะเกิดหากเราเลือกได้อย่างถูกต้อง ที่จริงแล้วมีพลังงานเชิงบวกและลบในจักรวาลของเรามันแข็งแกร่งมากและมีการต่อสู้เกิดขึ้นอยู่ตลอดกุญแจสำคัญก็คือพลังงานของเราเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราอยู่ในระนาบที่เป็นบวกได้ เพราะเราอยู่ในระนาบเชิงลบส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลขึ้นมาผมคิดว่าโลกของเราอยู่มาแล้วเป็นเวลาหลายแสนล้านปีและเชื่อว่าพวกเราทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมเชื่อว่าเราจะไปถึงจุดที่พระเจ้าได้ทำการรีเซ็ตผมว่าเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องของระเบิดอะไรหรอกพระเจ้าจะพูดว่าพอก็คือพอนั่นคือสิ่งที่จะเกิดถ้าเราไม่ยอมหยุดนั่งลงและฟังซึ่งกันและกันผมคิดว่าเราทุกคนเหมือนกันหากคุณเป็นมนุษย์ที่ดีเราย่อมอยากเห็นลูกหลานของเราปลอดภัย พวกเขาอธิบายให้เราฟังว่าพระเจ้าอยากให้ลูกหลานปลอดภัยและผมเชื่อว่าทุกๆคนคงเห็นตรงกันนั่นเป็นสองเรื่องที่สำคัญที่สุดมันสำคัญที่เราควรยุติลงได้แล้วเราควรมีข้อตกลงและพูดคุยกันอีกครั้งและนั่นก็คือตอนจบของสิ่งที่ผมเรียกว่าห้องโถงของเหตุการณ์ในหนังสือที่ผมเขียนและจากนั้นเทวทูตทั้งสามก็พาผมไปสู่การรู้แจ้งขั้นสุดท้ายเป็นสถานที่ที่ผมถูกห้อมล้อมไปด้วยเทวทูตที่งดงามตระการตา พวกเรายืนอยู่ในลำแสง แต่เทวทูตเหล่านั้นช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ นี่เป็นจุดที่ผมได้รับการสอนเรื่อง หลักการเพื่อการรู้แจ้ง 9 ประการ พวกเขามีองค์ความรู้และมีภูมิปัญญามากมาย ที่ส่งผ่านมาให้แก่ผมในหลักการเหล่านี้ เป็นหลักการของการเลือก หลักการของปัญญาญาณ หลักการของบทเรียนของคำเตือน รวมทั้งการบริการ การบริการของเราที่มอบให้กับผู้อื่นนั้นสำคัญมากๆ เป็นหนึ่งในหลักการที่สำคัญมากที่สุด มันสำคัญที่จะให้ไม่ใช่ในรูปแบบของตัวเงินเพียงอย่างเดียว การให้เงินก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเราก็สามารถทำสิ่งอื่นเพื่อการบริการก็ได้ เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการช่วยเหลือผู้สูงอายุ พาพวกเขาขึ้นรถ หรือช่วยถือของให้ หรือแค่มอบรอยยิ้มให้ รอยยิ้มเป็นการแสดงออกซึ่งความรัก และความรักก็สร้างความรักที่มากยิ่งขึ้น คุณจะพบเลยว่า ยิ่งคุณยิ้มบ่อยๆ คุณจะได้รับความรักบ่อยๆ เช่นเดียวกัน ความงดงามของเรื่องนี้ก็คือ เราสามารถให้บริการแบบนี้ได้ในทุกๆวัน เพราะมันเรียบง่ายมากๆ การบริการเป็นสิ่งที่สำคัญ จนวิญญาณของเราสามารถเติบโตขึ้นได้ ผ่านขั้นตอนนี้ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราไปสู่อีกระดับของการรู้แจ้ง ผมจำได้ว่ามีจิตวิญญาณดวงหนึ่งมาหาผม มันใกล้มากๆ จนผมรับรู้ถึงความสว่าง แล้วเขาก็ได้อธิบายสิ่งต่างๆ ทันใดนั้น ผมก็มองเห็นสายน้ำของตัวเลขที่ไหลไปมาราวกับแสงไฟคริสตัล และมันอัศจรรย์มากๆ เพราะมันสะท้อนสิ่งต่างๆไปทั่ว ผมเห็นตัวเลขอย่าง 8 1 3 6 9 เขาบอกว่าตัวเลขและสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นตัวแทนของจักรวาล ซึ่งในตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำอะไร ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตายมาก่อนเลย พวกเขาบอกว่ามีสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่าง เขาบอกว่าตัวผมนั้นมีระบบแจ้งเตือนที่เป็นชุดของตัวเลข และชุดของผมก็คือ 66 ซึ่งผมรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เพราะในชีวิตนั้นหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้าย ตัวเลข 66 จะปรากฏขึ้นในชีวิตของผมทั่วไปตลอดมา ผมอาจกำลังขับรถอยู่แล้วจู่ๆก็เห็นป้าย 66 พอดูความเร็วรถก็เห็น 66 ผมดูทีวีก็เห็นตัวเลข 66 ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรสักอย่าง ผมได้รับชุดตัวเลขเหล่านี้ในชีวิตอยู่แล้ว เขาบอกว่าให้ใส่ใจกับชุดตัวเลขเหล่านี้ เพราะหนึ่งในเทวทูตบอกผมว่ากำลังส่งสารมาบอกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ ในตอนสุดท้ายของห้องโถงแห่งเหตุการณ์ มีจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่สว่างและงดงามมากๆ ได้เข้ามาหาผม เธอบอกว่าคุณต้องกลับไป แล้วเธอก็ถามว่าคุณเข้าใจหลักการเพื่อการรู้แจ้ง9ประการแล้วใช่ไหม ผมตอบว่าใช่ เธอพูดอีกครั้งคุณต้องกลับไป ผมบอกไม่ ผมอยู่ที่บ้านแล้ว ที่สุดแล้วผมก็กลับมาถึงบ้าน ผมคือแสงแห่งพระเจ้า ผมคือความรัก โปรดอย่าพรากสิ่งเหล่านี้ไปจากผมเลย ผมขอร้อง ผมอ้อนวอน ผมขอร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเธอก็บอกว่า คุณเข้าใจหลักการเพื่อการรู้แจ้ง9ประการแล้ว คุณต้องกลับไป ในตอนนั้นเองผมมีลูกชายที่อยู่ในท้องของภรรยาที่บ้านในฟลอริดา และเขากำลังจะเกิด เธอบอกว่าคุณต้องกลับไป อีกครั้งที่ผมตอบ ผมไม่อยากไปได้โปรด อย่าส่งผมกลับไปเลย เธอบอกว่าฉันคือ66และพ่อต้องกลับไป เธอเรียกผมว่าพ่อ ซึ่งผมก็ไม่รู้ในตอนแรก ผมเข้าใจว่า เธอเรียกผมในฐานะที่ผมมีลูกชายคนโต โจอี้และบิลลี่ ลูกชายอีกคนที่กำลังจะเกิด แล้วเธอก็พูดขึ้นมาในที่สุด ก่อนที่ผมจะจากมา เธอบอกว่า หนูคือลูกสาวในอนาคตของพ่อ หนูคือ66 ตอนนั้นผมไม่มีลูกสาวสักหน่อย ต่อมาผมก็ถูกส่งกลับในสิ่งที่เหมือนกับกระแสน้ำวน ซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมก็กลับมา ผมนอนอยู่บนเตียง ไม่รู้สึกถึงร่างกาย มีอยู่อย่างเดียวที่จำได้ก็คือ ผมไม่มีอากาศอยู่ในปอด ซึ่งไม่รู้ว่านานแค่ไหน เป็นความรู้สึกที่เหมือนกำลังจมน้ำ ไม่มีออกซิเจนเลย เป็นระยะเวลานานมาก ผมพยายามหายใจ ที่สุดก็ได้รับอากาศ แต่ส่วนที่เหลือของร่างกายเหมือนเป็นอัมพาต ผมอยู่ที่นั่นเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่ก็หายใจได้ในที่สุด มันเหนื่อย แต่ผมก็หายใจได้อีกครั้ง ต่อมาสักประมาณ 10-15 นาที ผมค่อยๆได้รับความรู้สึกของแขนขากลับคืนมา ผมสามารถเคลื่อนไหวได้นิดหน่อย จำได้ว่าเลยแจ้งไปที่โอเปอเรเตอร์ของโรงแรมเพื่อบอกให้ส่งคนมาหาผม ต่อมาผมจึงได้ไปโรงพยาบาล พวกเขาให้ออกซิเจนและให้ยากับผมอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากนั้น ผมก็มีลูกสาวจริงๆ เธอเกิดมาในวันที่ 6 เดือน 6 ในปี 2000 ซึ่งเป็นเวลาหลายปีหลังจากที่ผมได้มีประสบการณ์ใกล้ตาย ตอนนี้เธอเป็นแสงสว่างที่งดงามซึ่งอยู่กับผม นั่นแหละครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าได้ข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถเขียนลงในคอมเมนต์เพื่อให้ผมได้อ่านในเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์ก็สามารถเล่าให้ฟังด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอ้อสำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ